จุดโคมแล้วนะ สวยเปล่า จุดโคมแล้ว จุดโคมจุดประทีป ให้ชีวิตสว่างไสว แน่ดูสิ จุดแล้วนะ จุดประทีปแล้วสามสิบเก้าอัน เท่าอายุเลย จะจุดเท่าอายุเลย จะจุดเท่าอายุเลย สามสิบเก้า ไปสามสิบเก้า เอ๊กระทง กระทงลอยไปหรือยังดูสิ ว้าวกระทง น้ำขุ่นเลย กระทงน้ำทำให้น้ำขุ่นเลย พรุ่งนี้ต้องล้างบ่ออีกแล้วงานใหญ่รออยู่ <laughs> โอเคลอยกระทงแล้ว ลอยกระทงก็ลอยแล้วละ จุดประทีปก็จุดละ เฮ้บายบาย โชคดีเฮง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 